กราบนมัสการ อาจารย์ครับ ขอนอบน้อมคุณพระศรีรัตนตรัย กราบนมัสการท่านเจ้าประคุณ สมเด็จพระญาณวชิโรดม พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร กราบนมัสการท่านพระอาจารย์กราบ อาจารย์ทุกท่าน และก็เพื่อนสมาธิ ครูสมาธิรุ่นที่ ห้าสิบสี่ ทุก ท่านนะครับ กระผมนายชูชาติอดุลยฤทธิกุล ตัวแทนนักศึกษาของสาขา สามศูนย์หก วัดไผ่เหลือง จังหวัดนนทบุรีนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับโอกาสที่ได้มาแสดงความ ในใจที่ได้เรียนหลักสูตรครูสมาธินะครับ จากหลักจากการเริ่มต้น หก เดือนที่ผ่านมาจากวันแรกในการเริ่มปฐมนิเทศ จากที่ไม่มีความรู้อะไรมากมายในเรื่องของสมาธินะครับ ก็ได้ความรู้ความเมตตาจากหลักสูตรครูสมาธิของพระอาจารย์หลวงพ่อที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชา ต่างๆให้ทำให้ กล้าพูดว่าเราเป็นศิษย์มีครูนะครับ ศิษย์คนนี้ก็จะปฏิบัติ ตั้งแต่วันเริ่มต้นในการปฐมนิเทศ จากการที่เรียนรู้ทั้งภาคปฏิบัติ และก็ภาคทฤษฎีที่พระอาจารย์ได้ เอ่อนำหรือคัดกรองหรือ เพราะออก นำออกมาให้พวกเราเนี่ยได้เห็นเป็นการประจักษ์จากตัวเองจากการปฏิบัติ โดยที่ไม่ได้ คาดหวังว่าเราจะ ทำได้ขนาดไหน แต่ถ้าเราได้ทำตามที่พระอาจารย์บอก แล้วก็ตั้งใจทำจริงตามที่ ที่ได้ที่ได้ เขาเรียกว่าที่ได้แบบได้คอมมิชเมนต์กับท่านพระอาจารย์ว่าเออเราจะต้องทำตามในส่วนของทั้งภาค ทั้งเดินจงกรมนั่งสมาธิให้ได้ตามเวลาที่กำหนด ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมเชื่อว่าประจักษ์กับตัวท่านเองว่าเราจะได้อะไรในตัวเองบ้าง แต่อย่างน้อยตัวอย่างที่ผมได้คืออย่างน้อยได้การลำดับ ความคิดการมีสติและความสุขที่ได้จากพลังสมาธิ ผมเชื่อว่าทุกท่าน ต้องต้องได้แบบนี้เป็นเป็นเริ่มต้นแน่นอน และสุดท้ายสำคัญที่สุดคือคำว่าได้เรียนหลักสูตรนี้คือได้สัมมาสมาธิที่ถูกต้อง ซึ่งแต่ก่อนเราอาจจะไม่รู้เลยว่าการปฏิบัติสมาธิของเราถูกหรือผิดหรือตรงตรงหรือไม่ตรง อันนี้แหละครับศิษย์คนนี้ก็คือจะได้ นำความรู้เนี่ยอย่างน้อย ได้นำความรู้ มาปฏิบัติกับตัวเอง และจะได้ สานต่องานของพระอาจารย์หลวงพ่อ อย่างน้อยได้เป็นพี่เลี้ยงรุ่นที่ ห้าสิบห้า ต่อไปครับผม ครับ ขอบคุณครับ